สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวไทยสะใภ้ฮอลแลนด์นะคะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวเมืองRoermondกันค่ะ ไปดูไปชมบรรยากาศกันเลยนะคะ วันนี้ตั้งใจมาเที่ยวที่ Outlet นะคะ เป็นแหล่งช้อปปิ้งที่เขาขายพวกเสื้อผ้าแล้วก็กระเป๋าของแบรนด์เนมนะคะ แต่วันนี้เราไปช็อปมาแล้วค่ะ นี่คือขากลับออกมาจาก Outlet นะคะ จะพาไปชมเมืองRoermondค่ะ ไปดูโบสถ์เก่าๆ ดูถนนสาย อ่า เขาเรียกว่าถนน ถนนสายอะไรดีล่ะ มีแต่ร้านค้าร้านขาย เอ่อ ถ้าเป็นบ้านเราก็เอ่อถนนละลายซับอะไรพวกนี้ค่ะ มีร้านค้าร้านขายเต็มไปหมดเลยนะคะ สองข้างทาง แล้วก็จะมีโบสถ์เก่าแก่เยอะแยะมากมายเลยค่ะ สวยมาก ไปดูไปชมด้วยกันเลยจ้า อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ ตามกันมาเลยค่ะ
Somewhere by the emerald sea, where the moon and water meet. Somewhere close to harmony, when the world is sound asleep. Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take. Something at the edge of space, calling us to fly away. Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die, so come and fly, come and fly, come and fly away.
และนี่ก็เป็นจิตรกรรมฝาผนังนะคะ ฝาผนังอันนี้ เอ่อ เป็นหินอ่อนนะคะ หินอ่อนแกะสลัก อันนี้เป็นรูปเมือง รูปเมือง เอ่อ Roermondค่ะ เป็นรูปโบสถ์ ใน ในถนนสายที่เรากำลังจะพาไปชมนะคะ เขาเอามาเขียนที่ผนังนะคะ แล้วผนังหินอ่อนนี้ตามผนังจะมีน้ำไหลนะคะ อันนี้คือน้ำไหล น้ำจริงๆเลยค่ะ ค่ะ น้ำไหลออกมาจากผนังนะคะ แล้วก็ผนังก็เป็นผนังหินอ่อนค่ะ สวยงามมากค่ะ ภาพวาด
Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take. Something at the edge of space, calling us Fly away.
วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่อากาศดีมากเลยค่ะ ไม่ร้อนและก็ไม่หนาวนะคะ อากาศดีมากๆ แดดก็ไม่เยอะ เป็นอะไรที่แบบลงตัวพอดิบพอดีเลยค่ะ สำหรับการเดินเที่ยววันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นโบสถ์นะคะ เป็น เป็น เป็นข้างหลังค่ะ ด้าน ด้านหลังของโบสถ์ สวยงามค่ะ บ้านเมืองเขาสะอาดสะอ้าน อันนี้ผู้คนเขาก็กลับจาก Outlet กันนะคะ ซื้อของกัน ติดไม้ติดมือกัน หิ้วมาคนละถุงสองถุง ที่ฝั่ง Outlet ก็จะมี เอ่อ มีลานจอดรถนะคะ แต่คนที่เขาเดินมาจากข้างในออกมาข้างนอกแบบนี้คือสามารถ เอ่อ มาได้หลายๆทางนะคะ โดยรถบัสแล้วก็รถไฟแล้วก็รถยนต์ค่ะ ถ้ามารถไฟก็ง่ายนะคะสำหรับเมืองRoermondเป็นอะไรที่ง่ายดาย วันนี้เราก็มารถยนต์กัน แต่เดินออกจาก Outlet มาเพื่อที่จะมาเดินเที่ยวชมเมืองRoermondนะคะที่โบสถ์เขาก็จะมีเสียงระฆังตีนะคะ ตีเพื่อบอกเวลาว่ากี่โมงกี่โมงค่ะ เขาจะมีเสียงระฆังแบบนี้ ตีทุกทุกชั่วโมงเลยค่ะ สองข้างทางก็จะมีร้านค้าร้านขายแล้วก็มีร้านอาหารนะคะ วันนี้ก็คึกคักพอสมควรค่ะ และนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นี่จะมาจากฝั่ง ประเทศเยอรมันนะคะ เพราะว่าเขตเมืองRoermondนี่คือ จะ ไม่ไกลจากเยอรมันมากค่ะ เป็นเขตติดก็ไม่เชิงว่าติดก็ลงไปอีกเป็นมาสทริกนะคะ ก็จะติดกับประเทศเบลเยียมและเยอรมันค่ะ และนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะคะที่จะมาช็อปที่ Outlet นี้แล้วก็ที่เมืองRoermondนี้ก็จะ ส่วนมาก จะมาจากเบลเยียมและเยอรมันค่ะ ส่วนตัวแล้วชอบค่ะ เมืองRoermond สวยนะคะ เอ่อ ยิ่งมาเห็นภาพจริงๆแล้วจะสวยงามมากค่ะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ ตามมาชมกันไปเรื่อยๆค่ะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เพราะอยากให้เห็น ความสวยงามเหมือนอย่างที่ปาโรมาได้เห็นจริงๆเลยค่ะ สวยค่ะ บ้านเมืองเขาสวยชอบค่ะ ส่วนตัวแล้วชอบ
Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were running still, had the whole world at our feet, watching seasons change. Our roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms. This is home where we are, ever strong in the world that we made. I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on, memories never change.
ชอบกระถางต้นไม้นี้จังเลยค่ะ เป็นที่นั่งพักได้ด้วยนะคะ เวลาเดินเหนื่อยๆ สวยค่ะ เขาทำสวย สะอาดสะอ้านน่าเดินค่ะ สองข้างทางมีแต่ร้านค้าร้านขายทั้งนั้นเลยนะคะ มากมายหลากหลายสินค้าค่ะ เดินไม่เบื่อเลยค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ตามออกมาดูกันเลยค่ะ มาดูด้านหน้าทางสถานีรถไฟของRoermondกันค่ะ ค่ะ และนี่คือด้านหน้าค่ะ ที่เห็นข้างหน้านั่นคือสถานีรถไฟนะคะ เราถ้ามาทางรถไฟนี้ก็ลงจากสถานีแล้วก็เดินข้ามถนนมาเลยนะคะ ก็จะเป็นฝั่งที่เราจะเดินไป Outlet กันค่ะ แต่ตรงนี้เป็นด้านหน้านะคะ เมื่อกี้เรามาจาก เรามาจาก อ่า ทาง Outlet เพื่อที่จะออกมาด้านหน้าของเมือง Roermond กันค่ะ นี่เป็นสัญลักษณ์ของเมือง Roermond นะคะ คำว่ามนของประเทศเนเธอร์แลนด์ก็หมายถึงปากนะคะ นี่ก็คือปากค่ะ สัญลักษณ์ของปากค่ะ ถึงเรียกเมือง Roermond นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ